ครับ ตั้งน้ำเดือดๆ ครับ ลวกรถด่วนครับ ลวกรถด่วน พร้อมกับไข่มดแดง ลวกครับ นี่ ลวกรถด่วนกับไข่มดแดงครับ วันนี้แซ่บๆ เลยเมนูนี้ นี่ครับ ลวกให้พอสุกครับ ท่านผู้ชมครับ พร้อมปรุงครับ รถด่วนกับมดแดง ลวกเรียบร้อย เมนูนี้แซ่บๆ สุกๆ เลยครับ วันนี้เครื่องครบ ดูผักครับ มีทั้งผักชีต้นหอม สะระแหน่ ใบมะกรูด หอมแดงนะครับ นี่ เดี๋ยวร้อยพริกหั่นซอย มะนาว น้ำป๋า ข้าวคั่ว พริกป่นนะครับ มา เดี๋ยวจะก๋นหื้อผ่อเลยนะครับ พร้อมแล้วครับท่านผู้ชม ปรุงเลยครับ ข้าวคั่วครับ ใส่นักใส่น้อยตามใจชอบ พริกป่นครับ พริกป่นนี่เผ็ดเด้อ เอาละ น้ำป๋าครับ ง่ายๆ ครับเมนูนี้ โอเค ตามด้วยมะนาว แซ่บๆ บีบมะนาวลงไปเลยครับ แซ่บๆ เลย ครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับ ชิมรสเอาตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห กลิ่นหอมมะนาวพริกป่นมาเลยครับ พริกป่น มะนาว ข้าวคั่ว น้ำป๋า โอ้โห เมนูนี่โปรตีนล้วนๆ นะครับ เฉพาะรถด่วนนี่ก็สุดยอดแล้ว เสริมด้วยไข่มดแดงเพื่อความกรุบกรับนะครับ ยำรถด่วนไข่มดแดงนะครับ เมนูนี่โปรตีนสูงแน่นอน ครับ เดี๋ยวชิมเอานะครับ เดี๋ยวเชฟจะขอชิมนิดนึง เมนูนี่นะ กับแกล้มนี่ ป๊าด ชิมนิดนึงครับ ได้ติ ได้ติ เข้ากันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผักลงเลยครับ เดี๋ยวผมเอาผักลงเลยครับ ใบมะกรูดครับ โอ้โห อันนี้จะได้นี่ ตายละ เชฟหั่นบ่เสี้ยง ใบมะกรูดครับ กับ ไอ หอมแดงลงเลยครับ นี่ผักชีต้นหอมสะระแหน่ครับเดี๋ยวเหลือไว้น้อยครับเดี๋ยวจะเอาไว้โรยหน้า ตามด้วยพริกสดนิดหนึ่ง พอแล้วครับเผ็ดโอ้โหดูครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับไป เดี๋ยวผมจะตักเสริมให้พอครับ ปัดถดหอมสดเมนูนี่เครื่องสมุนไพรล้วนๆครับ ป้าเถอะความแซ่บนี่ไม่ต้องว่ามันเด้อ นะ โอเค ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับก้อยรสด่วนไข่มดแดงนี่ครับหอมๆเลยครับ แซ่บๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู เมนูนี้โปรตีนสูงแน่นอนมีทั้งไข่มดแดงทั้งรสด่วนนี่ครับ นี่ แซ่บ หอมข้าวคั่วพริกป่น นี่ครับ เปรี้ยวมะนาว เมนู อันนี้นี่ถือว่า สุดยอดแห่งปีเลยนะจานนี่หลายร้อยเลยนะเนี่ย เพราะว่ารสด่วนนี่กิโลหนึ่งประมาณจะได้พันมันละ 1,200 <laughs> บันน้อยนะครับนี่ถ้าเสิร์ฟร้านอาหารนี่ โลละ700อ่ะ700 800เกือบพันอ่ะแต่เนี่ยจานนี่ประเมินราคาร้านอาหารประมาณเท่าไหร่ สัก200 300 <laughs> นี่ครับทั้งไข่มดแดงโอ้โหหายากครับเมนูนี่โอเคครับไข่มีไข่มดแดงกับ รสด่วน ลองเอาไปเนี่ยไปทำพอครับเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ มันเอาเหี่ยกึบเลยครับเด้อ สุดยอดนั่นนะ โอเคครับสวัสดีครับ